สวัสดีครับ วันนี้พบกับ ManyouFishing อีกแล้วนะครับผม วันนี้เรากันอยู่ที่หมายตกปลาเขื่อนลำปาวนะครับ หมายเป็นหมายเด็ดนะครับผม หมายสะพานเทพนะครับ
ก็ตกฟังนี่
หมายสะพานเทพนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลา อ่าห้าทุ่มนะครับผม วันนี้เรามาแบบจับจูดจับจูดเพิ่งจะนัดกันตอน นัดกันตอนกี่โมงบ่ายโมง
บ่ายโมง
นัดกันตอนบ่ายโมงนะครับผม ว่าเลิกงานแล้วจะออกมาตกปลานะครับหนึ่งหนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวัน จะตกจะกลับพรุ่งนี้ตอนเย็นครับผมหนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวันนะครับ มากับพี่นิกครับผมหลิวบ้านเฮาครับ แล้วก็ปูเบนซ์หลิวบ้านสองนะครับผม
สวัสดีครับสองเข้ามา
เบนซ์หลิวบ้านสองครับผม
อ่าวันสองวันสองเข้ามา
ก็ตอนแรกไม่คิดว่าน้ำจะเป็นคลื่นแรงขนาดนี้นะครับผม ว่าจะมาสองทุ่มตอนคืน แต่น่าจะไม่ได้สองนะครับ น่าจะได้ตีสายยาวนะครับ มากับป๋าป๋าแก้วนะครับพ่อพี่นะครับ มาตกสายยาว ผมก็เอาสายยาวมาสองคันนะครับผม น่าจะได้ตกสายยาวแทนนะครับ ก็ยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีผลงานให้นานารับชมแน่นอนนะครับผม สวัสดีครับนานะนี่ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงแล้วนะครับ เมื่อคืนก็ <laughs> มาถึงประมาณห้าทุ่มแล้วก็ได้มาตั้งอุปกรณ์กันครับ แต่ว่าเรายังตกหลิวไม่ได้นะครับ เลยไม่ได้สองทุ่น เพราะว่าลมเมื่อคืนนี้แรงมาก เราก็เลยตกสายยาวกันนะครับ แต่ก็ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็กินเรื่อยๆครับ ก็เลยพักไปช่วงตีสองนอนนะครับ จนตอนนี้ประมาณหกโมงแล้วก็มีพี่เบนซ์กับพี่นิกกับพ่อออกไปตกปลาแล้วครับผม แล้วก็ได้ตั้งบัลลังก์อุปกรณ์ของไว้แล้วโอเคดูกันสะพานเทพนะครับผม บรรยากาศสะพานเทพนะครับผมอ๋อมีนานามาลงเบ็ดด้วยนะครับ บรรยากาศสะพานเทพยามเช้านะครับผม เอ๋นี่ครับปูนิกปลากินนะครับ ได้หรือยัง
ปลาไม่กินแล้ว
อันนี้เรามาไกลจากหมายเดิม เล็กน้อยครับ
ยี่สิบกิโล
ยี่สิบกว่าโลนะครับผม หมายสะพานเทพครับปูนิกหลิวบ้านเฮานะครับผม
ยอดครับ วันนี้เล่นน้ำกันแน่นอน
<laughs> เมื่อคืนเป็นไงครับเมื่อคืน
โอ้ นอนไม่ได้เลยครับ หนาวมากครับ
หนาวมากจากสารคามอากาศร้อนมากเลยครับ ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาว ไม่ได้เอาอะไรมาเลยผ้าห่มก็ไม่ได้เอามา
เออ
ตกตกจนถึงตีสองแต่ลมแรงมาก หนาวก็เลยรีบเข้าไปนอนกันครับ เดี๋ยวตกปลาวันนี้ไม่ไหวนะครับ ต่อไปก็มาดูนะครับ โปรเบนครับหลิวบ้านสองนะครับผมวัดปลาแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวโชว์ตัวปลาหน่อยครับแป๊บนึงครับ
ปลาขาวตาดำครับผม
กำลังเดินไปครับนี่นะครับผม สะพานเทพสุดานะครับผม
ตาดำครับ
วันนี้นั่งบัลลังก์ลืนหน้าหมู่เลยนะครับผม เอาตาดำนะครับผม
ขาวตาดำครับสวยๆครับ
โอ้ นี่ครับบรรยากาศเมื่อคืน
โอ้หนาวครับหนาว
หนาวกันใหญ่เลยครับเพราะว่า ไม่มีใครเตรียมเสื้อกันหนาวหรืออะไรมากันเลยนะครับ เสื้อกันหนาวมาอยู่จะเป็นเสื้อหนาบางๆไม่ได้ หนานะครับเพราะว่าเราไม่คิดว่ามันจะหนาวขนาดนี้นะครับ อ่า บรรยากาศ ประมาณนี้นะครับผม ประกอบกล้องเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวไปตามรับชมกันเลยครับ ครับผมตอนนี้เราก็ได้มาเริ่มตกกันแล้วครับ เหยื่อที่ใช้นะครับเป็นหัวหารผสมมะขวิดขนมปังนะครับนวดนิ่มนะครับผม แล้วก็เป็นฝุ่นนะครับ สไตล์ที่ใช้ตกในวันนี้นะครับผมเป็นการตกแบบ balance แตะสองขอนะครับผม balance แตะนะครับ balance แตะสองขอคันที่ใช้เป็นคัน สามจุดหก ทูแพ็คนะครับอาขะนะครับผม ทุ่นที่ใช้ก็เป็นทุ่น ด็อกเตอร์โก้นะครับผม เซตไว้ตั้งแต่บ่อที่แล้วนะครับก็เลย เอามาใช้นะครับเป็นด็อกเตอร์โก้ขนนกนะครับเบอร์สิบสองนะครับผมสิบสองเซนนะครับ ก็ เริ่มตกไปสักพักนึงแล้วก็มีปลา เล็กปลาน้อยเข้ามากินนะครับเป็นพวกปลาตะเพียนนะครับผมเข้าเหยื่อดีมากเลยครับผม มารับชมกันเลยครับผม โอ้โห อะไรจะปานนั้น
เฮ้ย
ย่ามันกินน่ะ
สามสี่ห้าปีแล้วนะเนี่ย
เออ
วัดพืชอ่ะ หัด
ลงไปมันกินเลยไหม
หัดเกียงก่อนไหม
หัดอยู่แกงก่อนนะอย่างนี้
หัดเกียงก่อนนะน้อง
หัดแกงเบ็ดอ่ะ
เนี่ยมันลงไปมันกินเลยน่ะ
นี่โอ้ โห
นี่มันเข้าเป็นฝูงแล้วนี่แมน
ปัดโท ใส่ฝูงมาอยู่ทางนู้นป่ะ
ฝูงก็มา เอ้าตะเพียนตัวที่สองลงไปเลย
อื
โอ้ยง่ายดอกง่ายดอกไม่คือดอก
ม นี่คือหรอก
โอ้ยเพิ่งอ่อยเหยื่อไปน่ะ อ่อยทำไมเมื่อกี้
อ้าวเอาบ้างวะโอ้มาแล้วครับตะเพียน
ว่ายว่ายว่ายมันไปนั่นแล้วติอย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไปกลับมาก่อน
มานี่แล้วลงมานี่แล้ว หลุดละ ใส่สวิงพอดี
แมนยูกาตะ ลาจิลาติ แมนยูสามไปตกกาตะลาจิลาติ
ไหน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 ตั้งร้อนๆนี่แหละปลากินดี
ตั้งร้อน
ตั้งร้อนๆนะครับทำไมต้องสะบัดสาย
ๆ
ทำไมต้องสะบัดกัน
สะบัดให้ ปลายมันจมน้ำครับ ให้สายมันจมน้ำครับมาโอ้มาแล้วครับตาเพียนนะผม
เอ้า
เพียนนะครับ
ไม่หาฝูงฝูงไปหาแม่แล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมานี่แล้ว
เดี๋ยวเจอ
กลับมากลับมา ไปสู้ก็ซี อ่าเงียบเงียบเงียบ
อือหือปลาตกมันน้อย
ถ้าแบบว่าขอไปนั่งตกปลาบนแพเพื่อนได้นี่คือดีเนาะ คือว่า แปลก แปลกนะ อยู่ดีๆก็เงียบไปแปลก
เออเต็มเต็ม ปลาสร้อยวะ ปลาสร้อยวะ เนี่ย
เออใช่ใช่
ปลาสร้อยจริงๆ
มันต้อยมันต้อย
เฮ้ยกินดีเหรอวะ
ที่เงียบเลยว่ะ ลงไปแล้ว เออไอ้ที่มันจมแล้ววันที่ใหญ่ปลาสร้อยใช่ไหม
ใช่
ปากมันเล็ก
ใช่แล้ว
ปลาขาวตาดำเนี่ยยังยังกินแบบชัดเจนนะเข้าป่า ขนาดว่าตัวเล็กๆอ่ะ ปลาสร้อยนี่น่าจะปากเล็กกว่า นี่ ที่ แม่ถามหาคนอ่ะ ผมไม่หัก หางมันน้อยเลยมองไม่เห็น
ปลาขาวเกนะครับผม
หาที่
เมื่อกี้ผมได้ตั้งทุ่นอยู่ที่อ่า balance ตั้งห้าตกสองนะครับ แต่ตอนนี้ เหมือนน้ำจะเดินแรงมาก เราก็จะทำให้ สายนั้นตกอ่านอนกับพื้นมากที่สุด คือการที่เราจะเลื่อนให้มันขึ้นมาเป็นตั้งห้าตกห้านะครับผม คือ เอาง่ายๆครับ คือเราตั้งคือ stopper เรามีสี่ตัวนะครับผม ตอนนี้ stopper มีสี่ตัวครับ เราเลื่อนตัวบนสุดนะครับ นี่ครับ ตัวบนสุดจะอยู่ตรงนี้นะครับผม จะอยู่ที่สองข้อสีพอดีกับที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับผม ผมจะเลื่อนทุ่น เพื่อให้ อ่ามันขึ้นมาครับ เป็น นี่ครับที่ห้าหรือหกข้อสีนะครับผม ผมตั้งไว้ประมาณห้าหรือหกข้อสีเนี่ยครับ
กวนหน้าด่าง
ก็จะขึ้นไว้ประมาณหกข้อสีนะครับผม
นะกวนหน้าด่างนะ
อ่า แล้วเราก็ลูดขึ้นมา ตอนนี้ทุ่นเราก็จะอยู่ในระดับ ตั้ง ห้าตกห้านะครับนี่ อ่ะ ตรงนี้ครับ นี่ครับ ตั้งห้าตกห้านะครับผม ตั้งห้าตกห้านะครับ ห้าตกห้า ทีนี้สายทุ่นสายเราก็จะ นอนไปกับพื้นนะครับผม แต่ไม่ไม่ถือว่านอนมากนะครับ มันก็จะ เวลาเหยื่อหมดทุ่นอาจจะไม่ยกขึ้นมานะครับทำให้ อ่าปลาที่กินอยู่หน้าดินนี่เก็บกินเหยื่อเราได้ง่าย เวลา บางทีปลาที่มันไม่ตามเหยื่อเวลา ทุ่นยกนะครับ หรือว่าเวลาน้ำเดินอย่างเงี้ยทำให้ทุ่นเราไม่ไม่ขยับหรือเดินหนีจากปลานะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ถ้าน้ำไหลๆเราต้องไหลหมายหมายถึงว่าน้ำเดินนะครับ เราลองตั้งดูแล้วทุ่นเรามาอาจจะนิ่งขึ้น อ่า นี่นะครับ มันอยู่ที่ประมาณหกข้อนะครับห้าข้อหกข้อนะครับผม ว่าตอนนี้มีทั้งคลื่นทั้งน้ำเดินนะครับผม เนี่ยเนี่ยมีการนะครับ ไหลเลยนะครับผมนี่ครับ การตั้งห้าตกห้านะครับผม
ตัวอะไร
จะไหลนะครับผม
ไปตกกับที่ที่ที่ทำกัน
การที่ทุ่นเรากดลงเมื่อกี้ก่อนที่ปลาจะกินนะครับ คือน้ำมันเดินนะครับ แล้ว
อ่า
แล้วตะขอเรานอนไปกับพื้นนะครับ
ไหนแล้วมัน
น้ำมันเลยกดให้ทุ่นเราจมลงไปหนึ่งข้อนะครับ ตอนแรกมันก็ตั้งห้าตกห้านะครับ ทีนี้พอ สายเริ่มตกท้องช้างไปตามอ่าน้ำหน่อยๆทุ่นเราก็จะโจเริ่มจมลงนิดนึงนะครับผม มาดูใหม่อีกรอบนึงนะครับ ตั้งห้า balance ตั้งห้าตกห้านะครับผม อ่านี่ครับประมาณห้าข้อนะครับผม แต่เดี๋ยวน้ำจะกดทุ่นเราลงอีกนิดนึงครับ
เงียบเฉยเงียบเงียบไปเลย
เงียบไปเลยเหรอ
เออเงียบไปเลยเงียบไปเลยเฉย เงียบเงียบกว่าที่นี่จะมา
จะบอกว่าพี่นิกย้ายมามันเลยเงียบว่ะ
ไม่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  ตลกดีเงียบไปเฉย
เออนี่แหละมันก็เข้ามานะครับ ทุ่นเราก็จะนิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า ตอนนี้ที่ทุ่นผมมันกดลงไปเพราะว่าน้ำมันกดสายนะครับผม เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้ว อืมมีปลาการปลาต่อนะครับ เฮ้ยเฮ้ย นี่โอ้โห ไม่โดนนะครับไหลไม่โดน ครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อตอนอ่าเก้าโมงสิบโมงนะครับผม โอ้โหลมแรงมากเลยครับเป็นคลื่นเลยนะครับ ก็เลยได้เล่นคาระยะห้าสี่ได้ปลานิลมาได้ปลานิล น้อยมาสามตัวนะครับผม ตอนนี้ก็ลมเริ่มนิ่งแล้วก็กลับมาถ่ายคันระยะสามหกต่อนะครับผมได้ปลานิลมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังตั้งเป็น balance ตั้งห้าตกห้าเหมือนเดิมนะครับผม ว่าคลื่น คลื่นคลื่นใน น้อยก็จริงนะครับแต่ก็ยังเยอะอยู่นะครับผม ยังเป็นคลื่นอยู่นะครับ ถ้าเป็นตอนเก้าโมงสิบโมงโอ้คลื่นหนักกว่านี้ครับ นี่ครับ ปลาขาวเจนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้วันนี้เข้าห่างมากเลยครับผม หมายนี้ก็เพิ่งจะเคยมาครั้งแรกนะครับในสะพานเทพสุดานะครับ ก็พี่นิกพามานะครับไม่รู้ว่าเป็นยังไงแกบอกว่า อ่าปลานิลเข้าดีนะครับแต่วันนี้มาแต่ปลา เพียนนะครับ ใช้มันชอบกินกุ้งมากกว่านะครับ เพราะว่าหน้าดินส่วนมากเขาก็เอากุ้งมาตกนะครับผมแต่ผมไม่ได้ใช้กุ้งนะครับ อืมกระชากคันไปเลยครับผม ปลาขาวเกนะครับผม ปลาขาว อือหืออือหือสองตัวเลยครับผมปลาทูครับ โอ้โหมาคู่เลยครับผม กำมังคู่นะครับ อืมโอ้ตะเพียนหลุด ไซส์งามๆก็หลุดส่งผลงานนะครับ สะพานเทพสุดาวันนี้นะครับผม เมื่อคืนไม่ได้ตกนะครับมาเริ่มตกเช้าวันนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับส่วนมากเป็นปลาขาวเกนะครับผมปลาเกปลานิลน้อยนะครับผม นี่นะครับ ปลาเกปลานิลน้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้กระชังผมนะครับผม นี่กระชังผมเดี๋ยวดูกระชัง พี่นิกนะครับ กระชังพี่นิกนี่ปลานิลเยอะนะครับ อย่าสดไม่อดตายครับผม สายกุ้งครับ นี่ปลานิลจะเยอะกว่านะครับผมสายกุ้งนะครับ กระชังพี่นิกนะครับผม ปลานิลเยอะนะครับ กุ้งนะครับส่วนผมหัวหารอย่างเดียวนะครับ นะครับกระชังปูเบนครับผมครับ ปลาเล็กปลาน้อยตายเรียบครับผม
เอาขวดไปด้วยหน่อยมานะ
ปลาเล็กปลาน้อยตายเรียบครับผม